สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Love and Monster ปี สองพันยี่สิบ ณ โลกอนาคตที่ห่างออกไป มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น จู่ๆก็มีดาวเคราะห์น้อย มุ่งมายังโลกด้วยความเร็วสูง มันตกลงมาสู่พื้นโลก พร้อมๆกับรังสีอันตรายที่รั่วไหลออกมา สิ่งมีชีวิตบนพื้นโลกได้รับผลกระทบโดยตรง พวกมันกลายพันธุ์ และวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้าย มีขนาดที่ใหญ่โตมหึมา และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความพังพินาศ มนุษย์จำนวนไม่น้อย กลายเป็นอาหารให้กับพวกมัน เหลือประชากรแค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ยังคงมีชีวิตรอด แน่นอนว่ามนุษย์ต้องเกิดการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ พวกเขาเลือกหันหลังให้กับสัตว์ประหลาด ก่อนที่มนุษย์จะเข้าไปตั้งถิ่นฐานในใต้ดิน ที่อยู่เบื้องลึกขึ้นไป เพื่อหลีกเลี่ยงกับสัตว์ประหลาดข้างบน โดยผู้คนเรียกที่แห่งนั้นกันว่า บังเกอร์ ซึ่งบังเกอร์ที่พูดถึงก็จะกระจายตัวอยู่ทั่วเขตที่มีผู้เหลือรอด หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นโจเอล ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาอาศัยอยู่ในบังเกอร์ ร่วมกับเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกเกือบสิบชีวิต การอาศัยอยู่ใต้ดินไม่ได้แย่เหมือนที่คิด พวกเขามีอาหารที่ได้จากการล่าสัตว์สะสมไว้ เครื่องนุ่งห่มก็ไม่ขาด หรือจะเป็นอุปกรณ์สำหรับต่อสู้ก็มีครบครัน อีกทั้งกลุ่มคนที่อยู่ในบังเกอร์ก็เป็นมิตรกับเขา แต่แล้ววันหนึ่ง สัตว์ประหลาดก็ได้บุกเข้ามาในบังเกอร์ โดยที่ไม่มีใครคาดคิด คนที่อยู่ในบังเกอร์บางส่วนจึงออกไปรับมือกับพวกมัน โจเอลก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมด้วย แต่เขาก็โดนทุกคนคัดค้าน เพราะพวกเขารู้ดีว่าโจเอลยังไม่พร้อม ถึงเด็กหนุ่มจะดูกล้าหาญ แต่เขาก็ยังขาดประสบการณ์ นั่นจึงทำให้โจเอลทำได้แค่ดูสถานการณ์ผ่านจอตามที่คนในบังเกอร์บอก และในตอนนั้นนั่นเอง โจเอลที่เห็นว่าฝ่ายของเขากำลังเสียเปรียบ ชายหนุ่มจึงตัดสินใจ ถือหน้าไม้ออกไปโดยไม่ฟังเสียงห้ามของเพื่อน หนุ่มใจกล้าเดินออกมาสำรวจอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว จนในที่สุดเขาก็เห็นสัตว์ประหลาด มันกำลังฆ่าเพื่อนของเขา และโจเอลก็กำลังเป็นเหยื่อรายต่อไป ในตอนนั้นเองที่โจเอลเพิ่งจะเข้าใจว่าเขายังไม่พร้อมจริงๆ ภาพที่เพื่อนกำลังโดนบดขยี้ มันโหดร้ายเกินกว่าที่เขาจะรับไหว ทำให้เขาไม่มีแรงแม้แต่จะวิ่งหนี และในจังหวะที่เขากำลังจะโดนเขมือบ เพื่อนอีกคนก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน เมื่อสัตว์ประหลาดโดนกำจัด โจเอลก็กลับมาปลอดภัยอีกครั้ง เขากลับมาคิดทบทวนถึงเรื่องเมื่อเจ็ดปีก่อน ที่โลกยังเป็นปกติ ในตอนนั้นชายหนุ่มกำลังคบกับเอมี่ เธอเป็นเด็กสาววัยใสที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับเขา แต่เพราะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มันจึงทำให้เขาต้องแยกจากกัน โดยก่อนหน้านี้ เอมมี่ได้มอบเครื่องรางที่เธอรักให้กับเขา อีกทั้งโจเอลก็สัญญาว่าเขาจะไปหาเธอ เรียกได้ว่าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมา ชายหนุ่มยังคงคิดถึงเธอทุกวัน ซึ่งโจเอลก็ยังติดต่อกับเธอได้บ้าง ผ่านทางวิทยุสื่อสาร ที่มันเพิ่งมาใช้ได้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เขามักจะเล่าเรื่องที่เขาไปเจอมาให้กับเธอฟังอยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่งโจเอลตัดสินใจจะออกไปหาเอมมี่ที่อยู่ในบังเกอร์ที่ไกลออกไปถึง แปดสิบห้า ไมล์ และมันก็ต้องใช้เวลาเดินทางเจ็ดวันเป็นอย่างต่ำ ผู้คนในนั้นต่างห้ามความคิดที่บ้าบิ่นของโจเอล แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่อาจรั้งโจเอลไว้ได้ พวกเขาจึงมอบแผนที่ให้กับโจเอลมาหนึ่งฉบับ เหมือนเป็นการบอกลา โจเอลรับมันมาพร้อมๆกับกำลังใจจากทุกคน ที่พวกเขาหวังว่าโจเอลจะเดินทางได้อย่างปลอดภัย ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้จะน้อยนิดก็ตาม หลังจากวันนั้นชายหนุ่มก็ออกมาจากบังเกอร์ พร้อมกับหน้าไม้ และหนังสือวิธีการเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดชนิดต่างๆ ที่เขาเขียนขึ้นมาเอง หลังจากนั้นเขาก็มีท่าทีที่ดีใจกับอากาศบริสุทธิ์และแสงแรกของดวงอาทิตย์ในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมา หนุ่มใจกล้าเดินออกไป อย่างไม่มีการวางแผนไว้ในหัว จนเริ่มน่าเป็นห่วง ซึ่งในช่วงแรกมันก็ยังราบรื่นดี จนกระทั่งโจเอลได้มาซ่อนในบ้านหลังหนึ่ง ที่เขาคิดว่ามันปลอดภัย แต่เขาก็ต้องคิดผิดอย่างแรง เพราะอึ่งอ่างยักษ์มันยึดพื้นที่นั้นเอาไว้แล้ว เมื่อมันเห็นสิ่งมีชีวิตรุกล้ำเข้ามา มันก็พยายามจะกินโจเอลเข้าไป ลิ้นยาวของอึ่งอ่างเกี่ยวเข้ากับขาของโจเอล ก่อนที่มันจะดึงเขาเข้าไปใกล้ แต่ทว่าก่อนที่มันจะได้กิน สุนัขสีดำก็เข้ามาช่วยชายหนุ่ม สุนัขตัวนั้นตรงเข้าไปกัดลิ้นของสัตว์ประหลาดจนมันยอมปล่อย ก่อนที่เจ้าหมาจะพาเขาหนีออกไปซ่อนที่รถบัสคันเก่า ซึ่งที่แห่งนั้นนับว่าเป็นที่หลบซ่อนชั้นดีเลยทีเดียว โจเอลขอบคุณเจ้าหมาแสนรู้ ก่อนที่เขาจะพบว่ามันชื่อบอย และด้วยความเพลียบวกกับความเหนื่อยล้า โจเอลจึงตัดสินใจพักเอาแรง อยู่ในนั้นเป็นเวลาคืนหนึ่ง เมื่อเข้าสู่เช้าวันต่อมา โจเอลก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับบอย ซึ่งบอยมันก็คาบชุดสีแดงของเจ้าของเก่าที่มันห่วงไปด้วยกับมัน โจเอลที่เห็นแบบนั้น เขาจึงเอาชุดมาเก็บไว้ในเป้ของเขาให้แทน จากนั้นมิตรภาพระหว่างคนกับสุนัขก็ได้เริ่มต้นขึ้น บอยทำให้โจเอลไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป แม้กระทั่งความกลัวก็ลดไปอย่างน่าเหลือเชื่อ เพื่อนต่างสายพันธุ์เดินทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งโจเอลไม่ได้มองทางให้ดี เขาเลยตกลงไปในหลุมของสัตว์ประหลาดเข้า พวกมันมีลักษณะคล้ายกับหนอนยักษ์ แต่กลับมีเขี้ยวแหลมคมอยู่ในปาก เจ้าพวกนั้นมันเข้าจู่โจมเขาอย่างเร็ว จากหนึ่งก็เริ่มโผล่มาเป็นฝูง ในขณะที่ชายหนุ่มคิดว่าเขาไม่รอด ก็ได้มีใครบางคนเข้ามาช่วยไว้ ผู้ช่วยชีวิตทำการใช้เชือกดึงโจเอลขึ้นมา ก่อนที่ชายแก่จะปาระเบิดเข้าไปในรังของพวกมัน จากนั้นผู้ช่วยคนแรกก็เริ่มแนะนำตัวกับโจเอลว่าเขาชื่อใคร ส่วนอีกคนที่มาด้วยกับเขา มีนามว่ามินนอ เธอเป็นเด็กอายุแปดขวบที่มีความสามารถมากกว่าโจเอลอีก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะผ่านอะไรมามากมาย ใครเองก็สูญเสียลูกไป ส่วนเด็กหญิงก็สูญเสียพ่อไป นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนทั้งคู่มารวมตัวกัน ยิ่งไปกว่านั้น คนทั้งสองก็กำลังเดินทางไปทางเหนือ ที่พวกเขาเชื่อกันว่ามันเป็นพื้นที่ที่บนสูง ที่โอบล้อมไปด้วยอุณหภูมิหนาวเย็น ซึ่งคุณสมบัติพวกนั้น มันจะช่วยป้องกันสัตว์ประหลาดได้เป็นอย่างดี ในตอนนั้นชายหนุ่มเห็นว่าคนทั้งสองจะผ่านเส้นทางเดียวกับเขา เขาก็เลยขอติดตามไปด้วย ซึ่งผู้ช่วยชีวิตก็ไม่ได้ว่าอะไร พวกเขากลับใจดีสอนวิธีการเอาตัวรอดให้กับโจเอล ทางการที่มีนอฝึกให้เขายิงหน้าไม้ หรือจะเป็นลักษณะการเอาตัวรอดง่ายๆ อย่างการรอคอยสังเกตการจากสัตว์ประหลาดที่สูง และที่ยากเอาการก็คงจะเป็นการที่จะต้องระวังอยู่ตลอดเวลา จนโจเอลแทบไม่มีเวลานอน นอกจากนี้โจเอลยังได้รู้อีกว่าสัตว์ประหลาดบางตัวมันก็ไม่ทำร้ายมนุษย์ คล้ายบอกกับเขาว่าถ้าเรามองเข้าไปในดวงตาของสัตว์พวกนั้น เราจะรู้ได้เองว่าตัวไหนเป็นมิตร ในตอนนั้นโจเอลก็ยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ แต่เขาก็รับฟังเอาไว้ วันเวลาผ่านไปไม่กี่วัน โจเอลก็มีเพื่อนร่วมทางที่ดีเพิ่มขึ้นมาสองคน ในระหว่างนั้นโจเอลก็ฝึกหน้าไม้อยู่ตลอดเวลา จนเขาเริ่มชำนาญขึ้น อีกทั้งชายหนุ่มก็ยังได้รับข้อมูลสำคัญของสัตว์ประหลาดจากไข่ที่มาจากประสบการณ์ ไข่บอกว่าหนอนราชินีเป็นสัตว์ที่ต้องหลีกเลี่ยงที่สุด เพราะมันสามารถรับรู้ทุกความเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างดี ภายในชั่ววินาทีที่เกิดการขยับ มันจะเข้ามาบดขยี้สิ่งนั้นอย่างรวดเร็ว โจเอลจดบันทึกลงไปในสมุดอย่างไม่รีบร้อน พร้อมกับภาวนาว่าเขาจะไม่ได้เห็นมันขึ้นมาจริงๆ หลังจากเดินทางไปได้สักพัก มันก็มาถึงทางแยกที่โจเอลจะต้องไปอีกทาง ในตอนนั้นไข่ทำการชวนเขาขึ้นเหนือมาด้วยกัน แต่โจเอลก็ปฏิเสธไป เนื่องจากเหตุผลเดียวที่เขามาที่นี่ มันก็เป็นเพราะเอมี่ โจเอลทำการบอกลาทั้งสองคู่เป็นอย่างดี พร้อมกับคิดว่าเขาจะเก็บช่วงเวลานี้เอาไว้ในส่วนที่ดีที่สุด และก่อนที่เขาจะออกเดินทางไปพร้อมกับบอย ไข่ก็ได้ให้บทเรียนครั้งสุดท้ายกับเขา ชายแก่บอกว่าให้เขาใช้สัญชาตญาณนำทาง จากนั้นไข่ก็ได้มอบระเบิดมือให้กับโจเอลเป็นการบอกลา และโจเอลก็ได้กลับมาอยู่กับบอยอีกครั้ง เขาเดินทางไปเรื่อยๆ จนไปถึงป่าที่มีบรรยากาศน่าขนลุก ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกขณะ ในตอนนั้นเองบอยก็ได้มีท่าทีที่แปลก เหมือนกับว่ามันกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง มันจึงวิ่งเข้าไปหลบใต้หิน บอยนอนหมอบอยู่ในนั้นด้วยท่าทีหวาดระแวง จนโจเอลก็ไม่เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และในทันใดนั้นเองที่เขาได้รู้สาเหตุที่บอยเป็นอย่างนั้น เพราะจู่ๆพื้นดินก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง อีกทั้งกำลังมีขาของตะขาบหลายคู่ที่กำลังขึ้นมาจากผิวดิน และนั่นมันก็ทำให้โจเอลเข้าสู่สภาวะตัวแข็งอีกครั้ง เขาพยายามจะใช้หน้าไม้ยิงไปที่มัน แต่ก็พลาดท่าทำให้เขาโดนหางขนาดใหญ่ฟาดไปที่ตัวเขาจนกระเด็นออกมา และนั้นก็เปิดโอกาสให้ตะขาบยักษ์ล้อมตัวของบอยเอาไว้ โจมองภาพนั้นด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่เขาจะนึกไปถึงช่วงที่เขาเห็นพ่อแม่ตายต่อหน้าต่อตา โดยที่เขาช่วยอะไรไม่ได้เลย ชายหนุ่มไม่อยากให้คนที่เขารักต้องจากไปแบบนั้นอีกแล้ว มันทำให้เขาลุกขึ้นมา และใช้หน้าไม้แรงไปที่หัวของสัตว์ประหลาด ที่กำลังพุ่งเข้ามาทำร้ายเขา จนมันล้มลงไป โจเอลแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะฆ่ามันได้ มันทำให้ชายหนุ่มรู้สึกตื่นเต้น และยินดีไปพร้อมๆกัน ที่เขาสามารถช่วยคู่หูไว้ได้ ในวันนั้นนั่นเอง โจเอลได้พาบอยไปหลบฝนในบ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่นั่นทำให้เขาได้พบกับหุ่นยนต์ที่ทันสมัย ที่เขาไม่ได้เห็นมันมานานมากแล้ว หุ่นตัวนั้นกำลังแบตหมดไปในไม่ช้า แต่ทว่ามันก็ยังเป็นเพื่อนคุยที่ดีให้กับเขา มาวิสหรือหุ่นยนต์ตัวนั้น มันกำลังช่วยให้โจเอลติดต่อไปหาเอมมี่ ในตอนนั้นเอมมี่ก็ตกใจมาก ที่เขาออกมาหาเธอจริงๆ เธอได้บอกกับเขาไปว่า ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตปรากฏตัวขึ้น และพวกเขากำลังจะช่วยพวกเธอออกไปจากที่นี่ แต่ก่อนที่โจเอลจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ สัญญาณก็ได้ขาดหายไปเสียก่อน มาวิสบอกว่าพลังงานของเธอไม่เพียงพอต่อการสื่อสารระยะไกล ในตอนนั้น มาวิสให้กำลังใจชายหนุ่มอย่างจริงใจ ก่อนที่มันจะเปิดภาพครอบครัวของโจเอลขึ้นมา ชายหนุ่มถึงกับน้ำตาไหล เมื่อได้เห็นหน้าแม่อีกครั้ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงรูปถ่าย แต่นี่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาระบายความอัดอั้นในใจออกมา เขาพูดกับรูปแม่เสมือนว่านั่นเป็นตัวคนจริงๆ หลังจากที่เขาคลายปมในใจเสร็จ ก็ถึงเวลาพลังงานของมาวิสจะหมดลง การเดินทางยังคงดำเนินต่อไปในวันรุ่งขึ้น แต่แล้ววันนี้โจเอลก็ได้เจอกับสิ่งที่เขาไม่อยากเจอมาโดยตลอด มันคือหนอนราชินียักษ์ และก็เหมือนอย่างที่ใครบอก มันเร็วมาก และยังจับได้ทุกสัญญาณความเคลื่อนไหว โจเอลพยายามล่อมันไปอีกทางแต่ก็ไม่ได้ผล เขาจึงสับตีนหมาวิ่งออกไปพร้อมกับบอยในทันที เจ้าตัวประหลาดก็ตามไปอย่างไม่ลดละ จนกระทั่งโจเอลหาที่หลบได้สำเร็จ เขาและบอยทำตัวให้เล็กและเงียบที่สุด จนมันล่าถอยไปในระหว่างนั้นเองบอยก็ได้สังเกตว่าชุดสีแดงที่มันเอามาด้วยกำลังลอยไปตกที่แม่น้ำ มันจึงดิ้นออกมาจากอกของโจเอล ก่อนที่มันจะไปหาชุดนั้นอย่างห่วงแหน โดยไม่ฟังเสียงห้ามของชายหนุ่มเลย เมื่อเป็นอย่างนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเดิมมันก็เข้ามาโจมตีอีกครั้ง ในครั้งนี้มันทำให้โจเอลเกือบตาย แต่เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขานั้นมีระเบิดอยู่ในมือ โจเอลไม่รอช้าก่อนที่จะขว้างเข้าไปในปากของหนอนยักษ์จนมันเละเป็นจุนและนั่นมันก็ทำให้โจเอลตกลงไปในน้ำที่มีปลิงตัวเล็กๆคอยดูดเลือดเหยื่อผู้โชคร้ายอยู่ โจเอลดึงปลิงออกมาด้วยความขยะแขยงก่อนที่เขาจะด่าบอยออกมาชุดใหญ่จนทำให้บอยหวาดกลัวมันก็เลยวิ่งเข้าไปในป่าโดยไม่รอโจเอลอีกเลยในตอนนั้นโจเอลเพิ่งรู้ตัวว่าเขาพูดเกินไป แต่มันก็สายไปเสียแล้ว เขาต้องออกเดินทางไปต่อให้เร็วที่สุด แต่ทว่าเขาก็เพิ่งรู้ตัวอีกเรื่องว่า เขาโดนพิษจากปลิงไปเรียบร้อย พิษนั้นมันทำให้สมองมึนงง ตัวเริ่มชาจนไม่สามารถเดินได้อีก ขณะที่โจเอลคิดว่าเขากำลังจะตาย ความรู้ที่ใครเคยบอกว่าใบเฟิร์นแก้พิษของปลิงได้ก็แวบเข้ามาในหัว และโชคดีที่สมุนไพรนั้นอยู่ใกล้พอดี เขารีบเด็ดมันมายัดเข้าปากทันที เมื่อรอสักพักเขาก็มีอาการดีขึ้น และในขณะที่เขากำลังเดินโซเซ เขาก็ได้เจอกับเอมมี่ ทำให้เขาดีใจมาก จนเขาคลายความกังวลก่อนที่จะสลบไป โจเอลตื่นมาอีกทีในบังเกอร์ของเอมมี่ ที่เธอคอยดูแลเขาอยู่ตลอดเวลา ทั้งคู่ดีใจมากที่ได้พบกันในรอบเจ็ดปี แต่แล้วโจเอลก็มารู้ทีหลังว่าเอมมี่ไม่ได้รักเขาอีกต่อไปแล้ว เธอเห็นเขาเป็นแค่เพื่อนที่ดีคนหนึ่งก็เท่านั้น โจเอลรับฟังด้วยความเสียใจ ซึ่งเขาก็ไม่ได้โทษเธอแต่อย่างใด จากนั้นเอมมี่ก็บอกว่าเธอกำลังแพ็คของออกไปจากที่นี่ตามบินบอก บินเขาคือชายกำยำที่อ้างว่าเป็นผู้ช่วยเหลือพวกเธอ โดยแผนของเขาก็คือจะพาคนในบังเกอร์ออกไปอาศัยในเรือยอชต์บนพื้นทะเลที่มันปลอดภัยมากกว่านี้ แต่ทว่าโจเอลก็ดูสงสัยมากกว่าที่จะเชื่อคำพูดนั้น เขาแย้งไปว่าจริงๆแล้วบนพื้นโลกมันอาศัยได้ หลักฐานก็คือการที่เขาพาตัวเองมาถึงที่นี่อย่างปลอดภัย แต่แน่นอนว่าไม่มีใครฟังเขาสักเท่าไหร่ และแผนการอพยพก็จะมาถึงในเร็วๆนี้ด้วย จากนั้นบินก็ได้จัดปาร์ตี้ขึ้นมา ซึ่งโจเอลก็ไม่เข้าร่วมกับคนพวกนั้น เขากลับมานั่งทบทวนตัวเอง ก่อนที่จะสังเกตเห็นข้อความที่ให้กำลังใจ เขียนไว้อยู่ในแผนที่ ในตอนนั้นเขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าความรักที่เขาหามาตลอด มันคือความห่วงใยจากคนในบังเกอร์เดียวกัน เมื่อคิดได้แบบนั้น เขาก็ติดต่อไปหาคนในบังเกอร์ทันที โจเอลเล่าทุกอย่างที่ไปเจอมาอย่างออกรส แต่แล้วสัญญาณก็ได้ขาดหายไป พร้อมกับคำพูดสุดท้ายของคนในนั้นว่า นั่นมันไม่ปลอดภัยอีกแล้ว โจเอลที่ได้ยินก็เป็นห่วงพวกเขามาก แต่เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้ และในจังหวะนั้นเอง ที่เขาเหลือบไปเห็นผลเบอร์รี่ ที่บินเอามาให้ เขาจึงจำได้ทันทีว่าผลไม้นั้นมันเป็นพิษ โจเอลรีบออกไปเตือนเอมมี่ถึงเจตนาร้ายของบิน แต่นั่นมันก็สายเกินไป เขาโดนไม้ฟาดเข้าที่หัวและสลบไปอีกครั้ง คราวนี้โจเอลตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าเขาอยู่ในบังเกอร์ที่โดนมัดอยู่ ในตอนนั้นบินก็ได้เปิดเผยแผนการอันชั่วร้ายของเขาว่า เขาไม่ได้มาเพื่อช่วยเหลือ แต่เขามาเพื่อหลอกให้คนตายใจ ก่อนที่จะยึดบังเกอร์ และทรัพยากรทั้งหมดที่มีค่าต่างหาก จากนั้นโจรชั่ว มันก็ทำการปล่อยปูยักษ์ที่มันจับเอาไว้ ให้ไปฆ่าทุกคนในบังเกอร์ ทำให้ทุกคนในที่นั้นแตกตื่นทันที เหล่าผู้คนวิ่งหนีเอาชีวิตรอดคนละทิศคนละทาง จะมีก็แต่โจเอลและแอมมี่ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือบอย มันเข้ามาช่วยคนในบังเกอร์ ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดและพรรคพวกของบิน จนสถานการณ์เริ่มวุ่นวายมากขึ้น พวกโจรชั่วจึงขึ้นเรือลำเล็กหนีออกไป เพื่อที่จะดูเหตุการณ์อยู่กลางทะเลแทน บินทำการควบคุมปูด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้าอยู่ตลอด เพื่อให้มันออกอาละวาด และในจังหวะที่โจเอลได้โอกาสฆ่าปูยักษ์ เขาก็เกิดลังเลขึ้นมากระทันหัน อยู่ดีๆเขาก็มองลึกเข้าไปในดวงตาที่ใสซื่อของเจ้าปู และเขาก็เข้าใจความหมายของไคได้ในทันที โจเอลเปลี่ยนใจ เขาใช้ปืนยิงไปที่โซ่ ที่ล่ามปูเอาไว้ให้มันเป็นอิสระ ด้านเจ้าปูที่หลุดออกมาแล้ว มันก็เลยปล่อยพวกคนในเกาะไป ก่อนที่มันจะไปตามฆ่าพวกบิน จนพวกมันตายลงที่กลางเกาะนั้น เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างจบลง โจเอลก็เข้าไปบอกลาอดีตแฟนสาว ก่อนที่เขาจะให้เครื่องราง และหนังสือเอาชีวิตรอดกับเธอ ชายหนุ่มจูบลาเธอเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องไปหาครอบครัวเขาสักที หลังจากนั้นโจเอลก็เดินทางมาพร้อมกับบอย ซึ่งครั้งนี้มันก็ไม่ยากเหมือนครั้งก่อน ทำให้เขากลับมาที่พักได้อย่างปลอดภัย และนั่นมันก็ทำให้เขาพบว่าคนในบังเกอร์นั้นปลอดภัยดี แต่มันก็อีกไม่นานแล้ว เพราะบังเกอร์กำลังจะโดนโจมตีจากสัตว์ประหลาด โจเอลเลยเสนอขึ้นมาว่าจะให้พวกเขาเดินทางไปยังทิศเหนือทันที นอกจากนี้โจเอลก็ได้แบ่งประสบการณ์หนีตายของเขา ผ่านวิทยุสื่อสารให้กับคนที่อยู่ต่างบังเกอร์ได้รับรู้ เขาพูดสร้างกำลังใจว่าในเมื่อเขาผ่านมันมาได้ ทุกคนก็ต้องผ่านมันมาได้เหมือนกัน โลกเบื้องบนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และทางเหนือมันก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย เมื่อทุกคนได้ฟังคำพูดเหล่านั้น พวกเขาก็ไม่อยากซ่อนอยู่ในใต้ดินอีกต่อไป ผู้คนเริ่มทยอยออกจากบังเกอร์ทีละคน ด้วยความหวังที่ว่าทางเหนือจะเป็นสถานที่ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ และหนังก็ได้ตัดจบลง หนังเรื่องนี้กำลังจะบอกว่า มนุษย์มักจะให้ความสำคัญกับคนไกลตัว จนมองข้ามคนใกล้ตัวไป ซึ่งนั่นมันก็อาจจะทำให้เราพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า บางสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด มันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และถ้าหากผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ